สวัสดีครับ มาพบกับวันฟ้าใสนะครับผมในรอบที่2นะครับ ก็ คลิปนี้อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ที่ได้ลงคลิปนะครับผมเนื่องจากว่าเมื่อ รอบที่แล้วได้ลงคลิปของ ID หลักไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะลงเป็นที่ ID รองนะครับ ก็พรุ่งนี้คงได้เห็นกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการสุ่มกาชาในรอบที่2นะครับ เพราะว่า รอบนี้นะครับผมก็จะเอา ID รองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่า จะมี ของทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับผม อันนี้มีตั๋วอยู่ประมาณ178ตั๋วนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับผม อันนี้ขออนุญาตแคปไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า กลัวว่าเดี๋ยวจะลืมกันอีกนะครับผม ตัวของผมคือลืมบ่อยนะครับ ก็เลยแบบว่ารีบมา กดไว้ก่อนนะครับผม ตอนนี้มี178ตั๋วนะครับ ก็คือสุ่มได้โคนี่กับเจมเมื่อไหร่ก็คือเลิกทันทีนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยมานับกันที่หลังนะครับผมว่าผมจะสุ่มได้ใน ตั๋วที่เท่าไหร่นะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ถ้าเสียงดังเกินไปยังไงก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม เนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องเก่านะครับ เราก็ ไม่สามารถที่จะปรับเสียงได้มากมายขนาดนั้นนะครับผม เพราะว่า ขนาดนี้คือเสียงเบาที่สุดแล้วนะครับ ก็ยังไม่รอดนะครับผม อันนี้จะกดมั่วๆไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ตัวเจมกับตัวของโคนี่นั่นเองครับผม หรือว่าจนกว่าตั๋วจะหมดนะครับ โอ้โห ได้ตัวนี้มาแล้วนะครับผมอลิสกินี่ก็คือ ID หลักเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ แต่ ID รองยังไม่เคยมีเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีสุดๆนะครับผม อันนี้ผมขอไม่แคปละกันนะครับ เนื่องจากว่าถ้าแคปไปเรื่อยๆครับผมไอตัว เครื่องของผมนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องที่ว่า พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับผม คือเขาเรียกว่าเครื่องมันจะร้อนง่ายนะครับ แล้วก็อาจจะแบบว่ามีการรวนของระบบบางส่วนนะครับผมก็เลยขออนุญาตไม่แคปละกันนะครับผม แคปเฉพาะอันที่ทำเป็นหน้าปกเท่านั้นนะครับ ก็ผ่านไปเลยครับผม อันแรกผ่านไปแล้วนะครับ ต้องการแค่โคนี่กับตัวเจมเท่านั้นนะครับผมที่เหลือเนี่ยถือว่าเป็นทางผ่านละกันนะครับ 1อันนี้ขอไม่นับแล้วนะครับผมก็คือมั่วไปเรื่อยเลยนะครับ5ตัวแรกก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับตัวอลิติกินะครับ ตืดตืดไม่ได้นะครับผม ก็จะรอไปจนกว่าจะได้โคนี่นะครับ เพราะว่าโคนี่เนี่ยเป็นตัว ที่ทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ทำแต้มในที่นี้สำหรับผมหมายถึงว่าดันทีมได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะชนะได้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่า ถ้าได้เกียร์ดีๆด้วยนะครับผม ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า ทำให้เราแบบว่าขึ้นลีกได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เป็นหมูป่านะครับผม อันนี้ไม่ใช่หมูป่าคาเดมี่นะครับผม แต่เป็นหมูป่าพเนจรนะครับ ถ้าสงสัยว่าเสียงเป็นอะไรนะครับผม เสียงแหบนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เป็นโควิดอะไรทั้งสิ้นนะครับผม เพียงแค่ทานน้ำน้อยเท่านั้นเองครับ แล้วก็ทานโค้กเยอะเป็นพิเศษนะครับผม ก็มาชมกันต่อเลยนะครับ เย่เย่เย่ออกไหมออกไหมไม่ออกนะครับผม ก็ทนกันต่อไปนะครับสำหรับท่านใดที่แบบว่า มาเล่นเกมนี้แล้วอยากจะเลิกเล่นนะครับผมอย่าเพิ่งเลิกเล่นกันนะครับ ก็มาอยู่เป็นกำลังใจให้กับผมเรื่อยๆเลยนะครับผม อ้าวหลุดเข้าไปได้ไงก็ไม่ทราบนะครับ ตอนนี้เหลืออีก155ตั๋วนะครับผม ก็เดี๋ยวรอกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ได้โคนี่เมื่อละได้โคนี่กับเจมเมื่อไหร่คือจบนะครับผม ส่วนตั๋วเนี่ยผมจะเอาไว้เล่นสำหรับเดือนหน้าเท่านั้นนะครับ เอาไว้สำหรับ โคลาโบรอบหน้านะครับผม เพราะว่าตัว limited นะครับ ผมก็อยากได้เอามารีวิวนั่นแหละครับผม ก็เลยแบบว่าลองเสี่ยงดวงดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่สิ่งที่แน่ๆครับผม เกียร์อาจจะไม่ได้ลงไว้นะครับผม หมายถึงว่าไม่ได้สุ่มเกียร์นะครับ ก็จะสุ่มเฉพาะตัว Ranger เท่านั้นนะครับ ส่วนมากผมจะสุ่มตัวเป็นหลักนะครับผม แต่ว่าในอนาคตนะครับ ก็คือถ้าสมมุติเกิดว่าเปลี่ยนเครื่อง โทรศัพท์ใหม่นะผมอาจจะแบบว่าอาจจะไปวิ่งให้ดูก็ได้นะครับ สำหรับ ID รองเนี่ยตอนนี้วิ่งไม่ได้นะผมเนื่องจากว่า Auto Click ใช้การไม่ได้นะครับผม ไม่เหมาะกับเครื่องรุ่นนี้นะครับผมเครื่องรุ่นของผมตอนนี้จะเป็น vivo 5 นะครับผม น่าจะเป็น V5 นะครับ ก็แบบว่ายังเก่าๆอยู่นะครับผมก็เลยแบบว่าเครื่องร้อนด้วยแล้วก็ เอาง่ายๆครับผมก็คือเครื่องมันเก่าแล้วนะครับจะให้มันไปวิ่งมันก็คงทำอะไรไม่ได้นะผมเพราะไม่งั้นเครื่องมันจะร้อนเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะเครื่องระเบิดได้นะครับ เพราะว่ายิ่งเครื่องเก่าครับผมเป็นระบบที่ว่า เล่นระบบ24ชั่วโมงนะครับผมก็คือแบบว่าเล่นซะจนแบบว่าเครื่องมันร้อนเลยนะครับ แบตบวมครับผม นี่นะครับผมก็ผ่านไปแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับ ID หลักไม่เหมือนกับ ID หลักนะครับผม ID หลักเนี่ยคืออย่างน้อยยังโชคดีได้2ตัวนะครับผมอันนี้นี่ซัดมาประมาณ30รูบี้แล้วนะครับแต่ยังไม่ออกเลยครับผม ออกแค่อริติกิตัวเดียวสำหรับผมถือว่าธรรมดานะครับเพราะว่าอริติกิเนี่ย ไม่ได้เทพมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ การ stun กับการก๊อปปี้เนี่ยสำหรับผมผมมองว่ามันไม่ได้เทพเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผม ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วผมมองว่าการ stun เนี่ยครับผมของ บาสกูโยมิจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าเขาอยู่ระยะไกลนะครับแต่ว่าอลิติกิอยู่ระยะใกล้นะครับผมโอกาสที่จะตายก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็มาชมกันต่อเลยนะครับผม มาดูกันเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โห ช่วงนี้นี่สมน้ำหน้าคุณหรือไงก็ไม่ทราบนะครับก็คือหมดไปแล้ว50บี้นะครับผม ก็ยังไม่ค่อยจะออกนะครับผม เมื่อสักครู่นี้178ใช่ไหมครับก็ประมาณ140ประมาณแค่40บี้เท่านั้นนะครับแต่ว่า อยากให้ได้เร็วกว่านั้นนะครับผม เครื่องนี้จะไม่เร็วเท่า ID หลักนะครับเนื่องจากว่าเครื่องค่อนข้างที่จะรันช้าเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ เวลาเล่นเน็ตนะครับผมมันเน็ตมันก็จะหมุนอยู่อย่างนั้นแหละครับกว่าจะติดก็ใช้เวลานานนะครับผม แจกตัว7ดาวยับเลยนะครับผมขออนุญาตออกนิดนึงก่อนนะครับ ออกจากระบบนี้มานิดนึงนะครับผมแล้วค่อยเข้าไปใหม่นะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าระบบเนี่ยมันจะรันยังไงนะครับ ก็วนไปครับผม เติมความสนุกแบบวนไปนะครับ พยายามไม่คิดอะไรนะครับผมได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือทำใจนะครับ ไม่ได้นะครับผม ถ้าได้ยินเสียงพัดลมนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมร้อนครับเนื่องจากว่าผมอยู่ในห้องอับๆนะครับผม หน้าต่างไม่ได้เปิดด้วยนะครับ เพราะว่าเปิดปุ๊บแมลงจะเข้าทันทีครับผม มุงไม่ค่อยดีนะครับ มาดูกันนะผม คนนี้ออกไม้ออกไม้ออกโอ้โห ติกี่2ตัวครับผม ตัวที่2แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าออกเยอะไปไหมครับ <coughs> ประมาณ60รูบี้นะครับผม ครั้งแรกที่ออกคือ ตอนที่ออกครั้งแรกเลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยคือก็ยังไม่ออกนะครับผม อันนี้มีการแจ้งเตือนนะครับ ว่าใช้แรงงานอย่างหนักครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องนี้มันค่อนข้างที่จะใช้ แรงค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วตอนนี้เครื่องก็ร้อนแล้วด้วยครับผม ก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ก็ขออนุญาตเอาพัดลมมาจ่อนิดนึงครับผม เนื่องจากว่าเครื่องนี้มันร้อนค่อนข้างง่ายนะครับ ก็เลยแบบว่าหาที่ระบายข้างล่างพื้นเอาไว้นะครับผม ก็ไปต่อกันเลยนะครับ เหลืออีกประมาณ100รูบี้นะครับ เอ้ย เหลือ100ตั๋วนะครับผม ไม่ได้โคนี่ไม่เลิกลานะครับ ID หลักก็ ไม่รอดนะครับผม ID หลักก็ไม่ได้เจมเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมว่าทำไมนะครับ มาวัดใจกันครั้งต่อไปกันครับผม ปึ้งไม่ได้นะครับ ตัวที่อยากได้ไม่ค่อยออกนะครับผม ไม่เหมือนเพื่อนผมบางคนนะครับผมก็คือแบบว่า สุ่มไปแบบไม่ได้อยากได้นะผมแต่กลับได้เฉยเลยนะครับ ลุ้นกันต่อไปครับผม ลุ้นไปจนกว่าตั๋วจะหมดนะครับ แล้วก็ไปจบกันที่ สุ่มตัวในรอบเดือนหน้าสำหรับรูบี้นะครับผม รู้สึกช้ำใจนิดหน่อยนะครับ ที่อลิติกิออก2ตัวครับผม เพราะว่าถ้าจะให้ทำอลิติกิ2ตัวมันก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่า อลิติกิไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ ถ้าให้เจมาจะดีมากๆเลยครับผม ไม่ว่าเจมไม่ว่าจะเป็นโคนี่เนี่ย เป็นตัวดีดีทั้งคู่นะครับ แล้วตัวเทพสำหรับรอบ ทุกๆรอบที่ผ่านมานะครับผม สังเกตไหมครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมจะได้ ถ้าไม่ตัวธาตุมืดเลยผมก็จะได้ตัว7ดาวมาเรื่อยๆนะครับผมตัว8ดาวแทบไม่ได้เลยนะงงเหมือนกันครับ ตัว8ดาวอื่นๆที่มันไม่ใช่ครับผมมันก็จะไม่ให้เลยนะมันก็จะให้แค่เฉพาะ7ดาวนะครับแล้วก็ถ้าได้ก็จะเป็นตัวแสง ก็จะได้เป็นตัวธาตุมืดทันทีนะครับ อันนี้เป็นงงครับผม ถ้าไม่ออก8ดาวก็จะออก7ดาวไปเลยนะครับอันนี้งงมากๆ ได้มาแล้วครับผม ได้มูนเบสบอลมาแล้วนะครับ1ตัวอย่างน้อยยังเชิดหน้าชูตาให้กับ ระบบได้นะครับผมเพราะว่าทางระบบเนี่ยคือเขาเขียนไว้ว่าการันตีแน่ๆนะครับแต่ว่าการันตีในรอบไหนผมไม่แน่ใจครับผมแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ได้มาแล้ว2ตัวนะครับส่วนอลิติกิที่ได้2ตัวผมนับเป็น1นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ ใช้งานจริงๆได้แค่ตัวเดียวนะครับส่วนตัว Moon Baseball ก็ ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะเทพหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าที่ผมมองคือตัวของเขา เด็ดนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะตีตัวบินด้วยนะแต่ก็ไม่แน่นอนนะครับว่าจะเทพแค่ไหนนะผม เพราะว่า ID รองเนี่ยผมไม่มีเกียร์เทพเลยนะครับผมมีแค่ค้อนรองเท้ากระเป๋าเป็นหลักๆนะครับก็มีแค่ประมาณนี้นะครับผม ตัวที่2แล้วนะครับ เหมือนจะเหนียวเหมือนกันนะครับผม ขออนุญาตดูนิดนึงครับผมก็คือเวลานะครับอยู่ที่13นาทีแล้วครับผม สุ่มต่อนะครับ ตัวที่ไม่ค่อยอยากได้นี่ก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับผมจะดูว่าลดหลั่นตัวไหนที่แบบว่าอยากได้มากที่สุดนะครับแล้วเขาก็จะลดหลั่นมาให้ตัวเฉพาะที่เราไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ได้ตัวธาตุมืดก็จะได้แค่ตัว7ดาวนะครับผมหรือว่าจะเป็นกบ7ดาวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเก็บไว้เป็นส่งวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่า รีบอัดไว้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะขี้เกียจอีกนะครับผม คือถ้าขี้เกียจนะครับก็คือจะส่งอีกทีจะลงคลิปจริงๆก็คือประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนเลยนะครับผมเพราะว่า มันค่อนข้างจะรีช้านะครับ7ดาวครับผม เดี๋ยวพอผมทำคลิปนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปกินข้าวแล้วนะเพราะว่าข้าวตอนดึกเนี่ยเขาไม่ให้กินกันนะครับผมแต่ผมชอบกินนะครับ แล้วก็ตัวก็ยังอ้วนอยู่ครับผมอนาคตข้างหน้าคิดว่าจะทำซิกแพคอยู่นะ ไปต่อกันครับผม ต่อกันยาวๆเลยนะครับ ได้โคนี่ได้เจมคือรอดตัวครับผมไม่ได้คือได้7ดาวนะครับ งานนี้ไม่ยอมออกรูบี้แน่นอนครับไม่เหมือน ID หลักแล้วนะครับผมเพราะว่า ID หลักเนี่ยโอกาสเขาค่อนข้างจะมากกว่านะครับแล้วก็ โอกาสที่ผมจะเล่น ID รองครับผมค่อนข้างน้อยนะ ก็กล้าพูดได้เต็มปากครับผมก็คือตั้งแต่ที่ผมตื่นมานะครับเล่น ID รองแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ ตื่นมาออกจากบ้านนะครับ ประมาณบ่ายสอง กว่าจะกลับมาก็ประมาณ6 โมงเย็นครับผมโดยเฉลี่ยนะแล้วก็ผมจะได้เล่นจริงๆเนี่ยประมาณ2 ทุ่มนะครับ6 โมงถึง2 ทุ่มเนี่ยครับผมคือเริ่มได้เล่นนะเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะ ชอบเคลียร์ stage นะครับผมทุกๆ stage นะครับในเวลาประมาณนี้แหละครับผมไม่ก็ตอนเย็นๆนะถ้ากลับบ้านมาตอนเย็นก็รีบเคลียร์ครับผม ความจริงคือต้องเคลียร์ตั้งแต่ตอนหลัง4 ทุ่มขึ้นไปนะครับจะดีที่สุดเพราะว่าเราจะได้หมดห่วงในการที่เราจะต้องมานั่งแบบว่านั่งเคลียร์ด่านเอานะครับ ไม่ได้อลิติกิก็ไม่เป็นไรครับผม ขอให้ได้โคนี่เป็นพอนะครับ ไม่รู้ว่าจะสูตรไหนนะครับผมก็ทำเป็นสูตรไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ตัวที่อยากได้ไม่ให้นะครับผม ให้แต่ตัวที่ไม่ได้อยากได้นะครับ <coughs> ไม่รู้เขาการันตีอีระบบไหนนะครับผมก็คือ ประมาณ 40-50 ตัวจะได้สักหนึ่งตัวนะครับผมแต่ว่าอลิติกิตัวแรกนี่ถือว่าฟุกไปนะครับเพราะว่าไม่เคยเจอระบบไหนแบบว่า สุ่มมาปุ๊บได้ครั้งแรกครั้งแรกทันทีเลยนะครับผม โคนี่นะครับโคนี่ไม่ออกนะครับปิ๋วครับผม บอกได้เลยครับผมว่าบิ้วบรรยากาศนะอยากให้แบบว่าอยากให้ลุ้นกันทุกคนมา น่าสนุกไปพร้อมๆกันนะครับ จะได้ไหมครับผม อย่างน้อยเอาเจมมาก็ยังดีนะไม่ได้โคนี่ขอเจมก็ยังดีนะครับแต่ถ้าจะให้ดีเอาโคนี่มาดีที่สุดนะครับผมรอโคนี่นะครับโคนี่โค โอ้ย ลีโอนาร์ดต้นไม้นะครับ เหลือ50สุดท้ายแล้วครับผม ไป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 จัดไปจัดไปนะครับ ไปจัดไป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 เอาโคนี่นะจ๊ะโคนี่โคออกกบครับผม เดี๋ยวจะเริ่มเอาเหมือนนี่แล้วครับผมทำแบบว่าอ้าวป้าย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 ตึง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 ป้ายป้ายป้ายอันนี้ไปไหนไม่รู้นะครับผม ก็อันนี้ก็จัดไปนะครับผมจัดไปเอากบเอาไม่ใช่กบนะครับผมเอาโคนี่มาให้ผมด่วนเลยนะครับ โคนี่นักพนันนะครับโคนี่นักพนันอ๋อไม่ใช่ครับผมบาวพเนจรนะครับ เริ่มจะเกาหัวแล้วนะครับผม เกาหัวจนรังแคจะออกอยู่แล้วนะครับ ทำคลิปนี้จบนี่คือรีบไปกินข้าวด่วนเลยนะครับผม เอาโคนี่นะจ๊ะโค นี่เหมือนกันเลยแต่โคนี่มิโกะครับผม อย่างน้อยก็ยังดีนะครับผมที่เป็นตัวแรกนะครับที่ออกมาแล้วยังเป็น8ดาวนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่สำหรับเอาไว้วิ่งได้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเสริมพลังนะครับผมเป็นตัวบัฟพลังชีวิตนะครับก็ถือว่าดีอย่างหนึ่งนะครับผมที่ยังมีเอามาให้นะครับที่เป็น8ดาวนะ ที่เหลือเนี่ยใช้การไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็น7ดาวหมดเลย ตอนนี้เหลืออีก8ครั้งเท่านั้นนะครับ ผมก็กดมั่วไปเรื่อยๆนะครับผมได้อะไรก็ประมาณนั้นเลยนะครับ มาลุ้นกันต่อครับผมโคนี่โคนี่โคนี่ไม่โคนี่ครับแซลลี่เฉยเลยครับผม น่าลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับ อยู่กับตัวอื่นไม่อยู่กับโคนี่ไม่ได้โคนี่นะครับผม ลองมาอยู่กับเจมดูบ้างนะครับว่าจะได้ตัวอื่นบ้างหรือเปล่านะ ถ้ามาอยู่กับเจมแล้วได้โคนี่นี่ถือว่าคุ้มจัดนะครับผมเพราะว่าอยู่กับโคนี่มาตั้งนานไม่ได้โคนี่สักแอะเลยนะครับ โอ้ติกิ3ตัวแล้วครับ ผมบอกตรงครับผมว่าเป็นอะไรที่โหดร้ายสำหรับผมมากเลยนะครับ ติกิ3ตัวแล้วอะ เอาติกินี่คือกะเอาแบบว่าผมได้มาเสร็จปุ๊บนี่คือเปลืองกบยับเลยใช่ไหมครับ คือเอากบดำนี่คือเอามายัดเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ กว่าจะ สุ่มได้นะครับผมก็คือเราตัวผมต้องเอาแบบว่า เอาตัวจุตินะผมมาละเลงดิเละเลยนะ เพราะว่าตัวจุติครับผมมันค่อนข้างที่จะหายากอยู่แล้วด้วยนะ ก็ค่อนข้างที่จะเปลืองพอสมควรเลยนะครับผม ไปต่อกันเลยนะครับ โอ้ย ติกิ3ตัวแล้วจ้า เอาโคนี่มาให้สัก2ตัวจะเป็นพระคุณมากเลยจ้า อย่างน้อยนะผมเอาโคนี่มาให้ผมเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังครับผมก็คือ A หน้า A หน้า B เนี่ยผมจะดีใจมากๆเลยนะครับ ไปกันต่อครับผมไปกันต่อเลย ยาวๆ เมื่อสักครู่มีตอนแรกที่มีการแจ้งเตือนว่าเครื่องร้อนนะครับผมพอเอาพัดลมมาเป่านี่หายเกลี้ยงเลยนะครับ อ๋อได้เบาอีกแล้วนะครับผม มาอยู่กับเจมต่อครับผมเมื่อกี้เปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับผมเมื่ออยู่กับเจมแล้วได้ อันนี้นะครับผมก็ย้ายมาเลยนะครับเพราะว่าเอาเสียงให้ครบทุกตัวนะครับผม ผมก็ลืมไปเลยนะครับว่ามันมีสูตรนี้อยู่ครับผมก็คือ ย้ายไปเรื่อยๆนะครับผม ทันทีที่ย้ายปุ๊บแล้วผมได้ฟรีแล้วผมได้มาทันที1ตัวครับผมงั้นก็แปลว่ามันมีโอกาสนะครับว่า ย้าย1ครั้งได้1ตัวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ มาลุ้นกันต่อครับผมโคนี่นะครับโคนี่โคนี่อ้าว เบาอีกแล้ว เหนื่อยใจนะครับผมเหลือแค่20เท่านั้นนะครับเสื่อมสีครั้งสุดท้ายครับผม อันนี้ไปอันนี้แทนแล้วนะครับ ไม่รู้ดวงจะมาตกที่อันไหนนะครับ ไม่เอาโคนี่ก็เอาเจมนะครับผมถ้าไม่ได้โคนี่ก็เอาเจมนะแต่อยากให้ได้โคนี่มากที่สุดนะครับเอารอลุ้นต่อไปนะครับผมมายังมายังไม่มาเหมือนกันนะครับแต่เป็นโคนี่เทพีวีนัสนะ3ตัวสุดท้ายครับผมที่ผมเรียก3ตัวคือ5ตัว3ครั้งนะครับผม ตีสนับเป็นตัว1ตัวแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้เรียกง่ายหน่อย ไปกันต่อเลยครับ อีก2รอบสุดท้ายครับผมอยากให้ได้รอบนี้นะครับผมจะได้มีเก็บ ตั๋วต่อไปครับผมโอ้โหออกแต่นี้ออกแต่แบบนี้นะครับ ยับครับผม เสื้อผ้ายับลุ่งลิ่งเลยนะครับอยากได้โคนี่โคนี่ไม่ออกนะครับผม ตัวที่ได้มาแน่ๆครับผมก็คืออลิสติกิ3ตัวนะครับ แล้วก็มีมูนเบสบอลมา1ตัว รอโคนี่นะครับผมโคนี่ออกไหมไม่ออกครับผมออกมูน Work from Home นะครับ Work from Home เนี่ยเป็นตัวที่ ID หลักผมยังไม่มีนะครับผมตัวของเขาสามารถเอาไปตัดแร่ได้นะครับ skill พิเศษของเขาคือตัดแร่นะครับผม รอบสุดท้ายแล้วนะครับ หลุดเข้ามาได้นะครับผม รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อยากจะขอให้ได้โคนี่นะครับผมอย่างน้อยโคนี่เอามากันป้อมก็ยังดีนะครับผม อ้าวโคนี่ไหมจ้าโคนี่ไหมโคนี่ไหมอ้าวไม่ออกนะครับ ผลสรุปนะครับผม อันนี้25นาทีแล้วนะครับ ก็ไปค่อนข้างไกลแล้วนะครับผม ก็ขอฝากไว้ก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่มีคำถามเนี่ยถามทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ผมจะรีบมาตอบให้ไวที่สุดเลยนะครับผม นี่นะครับตัวที่ผมได้มาครับผม แล้วก็ตัวธาตุมืดนะครับเข้าไปตรงนี้เลยไปดูธาตุมืดนะครับผมว่าได้มากี่ตัวนะครับ นี่นะครับผมอลิติกิ3ตัวนะครับ แล้วก็ มูลมืดมา1นะครับก็คือมูลชมรมเบสบอลนะครับ ความสามารถของเขานะครับที่ผมมองตอนนี้ก็คือ จะเป็นความสามารถพิเศษด้านการตัด cooldown ของฝั่งตรงข้ามผมคือเพิ่ม cooldown นะครับ ตรงนี้โจมตีกระเด็นถอยหลังนะครับมีขัดขวาง การฟื้นฟูของศัตรูนะครับผมสร้างความเสียหาย 3,600% นะครับแล้วก็โจมตีถอยหลัง มีสร้าง barrier 5 วินะครับเพิ่มพลังโจมตี320แล้วก็เคลื่อนที่180นะครับผมอันนี้น่าจะช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ ตัวทีมผมที่ไม่มีตัวของ บาวโยมินะครับผมอันนี้เอามาช่วยได้ทันทีเลยนะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปอัพนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับก็คือต้องมาดูที่นี่ก่อนครับ ขาดหมูป่านะครับผมกับตัวนี้นะครับ กับตัวเชลีน่าครับผม ก็ต้องหาอีกภาคหนึ่งเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่จ้า